สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ป๊อบหนึ่งฤทัยสายรักสวัสดีพี่น้องนะคะ พ้อกันเช่นเคยค่ะพี่น้องในช่องหนึ่งฤทัย channel นะคะ ตอนนี้ป๊อบกำลังเดินทางไปงานนะคะ พี่น้อง วันนี้มีงานที่อำเภอยางชุมน้อยนะคะ บ้านยางชุมใหญ่นะคะ หลังจากที่ว่างไปหลายมือนะคะ พี่น้องกะมามีอีกงานนะคะ สิ้นเดือนวันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกห้า แล้วเราก็จังสิไปมีอีกวันที่สองที่สามเมษายนนะคะไล่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เป็นช่วงสิเข้าเทศกาลแล้วนะคะจักสิเอิ้นว่าเทศกาลบ่ดอกพี่น้อง <laughs> จักเขาสิให้เล่นบ่เนาะสงกรานต์หากว่าห้ามสั่นซี่นะคะจังไดก็สร้างว่าแต่ขอให้ได้แห่แน่ได้ล่ำแน่ก็พอนะคะ ได้เก็บได้ใส่แน่ในช่วงเอ่อที่เฮาสิพอหาได้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปค่ะ เพิ่งออกจากสี่แยกสมปอยวังบดลเฮาสิไปเริ่มทำการแสดงอยู่ประมาณ ช่วงบ่ายสองนะคะ เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ กับพวกเราทีมงานรถแห่เอกชัยมิวสิกธนพลซาวนะคะ ป๊อบหนึ่งฤทัยสายรัก พร้อมกับฟุกนิรุตนะคะ เขากลับมาแล้วนะคะ <laughs> หลังจากที่ เขาได้ทำการรักษาตัวจากโควิดนะคะ ป๊อบกับภาวนาคือเก่าค่ะจังมือกับภาวนาคือเก่าให้เจ้าของหลอดปลอดภัยไปซะก่อนนะคะ ช่วงนี้ รักษาตัวเจ้าของแบบป้องกันดูแลเจ้าของไปซะก่อนนะคะ ให้ปลอดภัยไปในช่วงนี้ช่วงสิหาเงินเนาะค่ะเนาะบ่อยากมาเสียเวลานะคะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าหลังจากที่เฮาบ่ได้ พ้อกันหลายมือกับนักดนตรีหลังจากที่เฮาบ่ได้วอร์มกันเลย นะคะมันจะเป็นจังใดสิเป็นซาวาหรือสิเป็นเซเว <laughs> ยันแต่เล่นพิษเล่นจึกแล้วมื้อนี้ถ้ารับชมนะคะ ทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามนะคะ ช่องหลัก ประจำทีมของเราก็จะมีช่องธนพลซาว channel นะคะ ที ที บี Live Show สยาม Live Show นะคะป๊อปหนึ่งฤทัย Official นะคะเนาะฝากพี่น้องน้ำแน่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพ้อกันอยู่งานเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันบรรยากาศอยู่งานนะคะ เดี๋ยวไทยพี่น้องเบิงอยู่งานนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเดินทางก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานนะคะ <laughs> โอ้ จันเตยมาซอยมือนี้นะคะ ผู้แน่ก็สิสงสัยแล้วเนาะว่า นักดนตรีเขาก็เปลี่ยนสู่งานแล้วลูก <laughs> นะคะ
ตามสภาพอากาศครับ
เออไปเป็นไปตามสภาพอากาศนะคะ ช่วงนี้ เฮากะเปลี่ยนไปแน่นะคะ <laughs> เปลี่ยนผู้นั้นเปลี่ยนผู้นี้อย่าท่านเปลี่ยนแต่นักร้องก็ว่านักร้องผู้หญิงอย่าท่านเปลี่ยน ว่าจังไดที่
สวัสดีครับ
ค่ะเขา
น้องหันไปเที่ยวมา
เขากลับมาแล้วนะคะ
<laughs> กลับมาแล้วพี่น้อง
เออ
กลับมาแบบ
แบบยังไง
มีหนวดแบบมีหนวดครับ <laughs>
เขากลับมาแล้วหลังจากที่เขารักษาตัวนะคะ ช่วงหนึ่งนะคะ เมื่อกองหัวท้องๆกับกลับมาแล้วนะคะ พี่น้อง ช่วงนี้ <laughs> ก็ยังคงเอ่อคนปลอดภัยก็ยังคงปลอดภัยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานนะคะ บรรยากาศอยู่งานค่ะ ตอนนี้นะคะ ใกล้สิเริ่มทำการแสดงแล้วนะคะ บ้านยางชุมใหญ่อำเภอยางชุมน้อยนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะจ๊ะ วันนี้เมื่อนี้ได้แห่ค่ะ จากปกติเฮาสิมานแต่จอดเลน <laughs> แต่เมื่อนี้ได้แห่นะคะ สิเป็นจังไดขี่สร้างคือเก่า แห่มือได้ว่าแม่นขี่สร้างนะคะ โยกเงกโยกเงก นะคะ บรรยากาศ เช็คซาวกองอยู่นะคะ ตอนนี้ อากาศก็ร้อนเลยทีเดียว ด้านล่างก็จะเป็นทีมงานตะกล่องของเฮานะคะ ที ที บี Live Show สยาม Live Show นะคะ พร้อมกับธนพล Sound Channel นะคะ นี่นักดนตรีเฮาก็เตรียมความพร้อมนะคะ
เอาผมผมก็ขึ้นได้เลย
มือกลองของเฮากับหัวทองทองนะคะ มือกลองของเรากลับมาแล้วนะคะ บักหัวทอง ว่าจะไหนคะมือกีตาร์สื่อแต่แนวตรวจจนว่าบ่ย่างเงินแล้วแม่น
เบียร์ซื้อสามสิบชุดมาสั่น
ช่วงนี้หาเงินซื้อแต่ เอ ที เค ตรวจนะคะ <laughs> ไม่ได้หาไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นเลยฮะใช้จ่ายแต่ซื้อที่ตรวจโควิดทั้งนั้นเลยนะคะ
แย่สุดมือดิ
แย่ซุมือค่ะแย่จนว่า เสียงเปลี่ยนล่ะค่ะแย่แย่จนว่าผู้ดัง ไปเบิดแล้วนะคะ ตอนนี้ สองใบ วันนี้นะคะเราเป็นงานแรกที่เรา ทำการเพิ่มตู้เบสนะคะสองใบด้านหลังนะคะ เพิ่มเป็นซิปได้น้อยเตะด้านหลังเขาเป็นซิปได้เนาะ สิบใบนะคะ ตู้เบสเฮาซิปนะคะ เดี๋ยวเฮาเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ power เฮาก็ไปจัดมาใหม่แล้วนะคะ ตัวหนึ่ง ผู้ใดอยากฟังมาฟังที่หน้างานใดนะคะ เดี๋ยวทำการเอ่อเตรียมความพร้อมก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยบอกกันใหม่นะคะ อีกบอกกี่นาทีสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง ค่าแต่เต่าอยู่นะคะไว้ไทยให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เข้าแฮไปแล้วนะคะก็มาจอดเล่นอยู่นะคะ อยู่ ใกล้ๆบ้านเจ้าภาพนะคะ พวกนี้นุ่นเจ้าไปค่ะช่วงนี้ <laughs> หลังจากที่ทำการรักษาโควิดนะคะ กลับมาเจ้าแล้วนะจ๊ะ ผู้สาวผู้สาวพี่น้องผู้สาว ผู้สาวเสียขาว แบบแค่เครียด ยาวไป อันนั้นก็ทีมงานตากล้องนะคะ ตอนนั้นทีมสยามไลท์นะคะ อีกทีมหนึ่งตรงนั้นเป็นทีม ที ที บี ไลท์โชว์กับธนพลซาว channel นะคะ เบิ้งเด็กหน่อยเรียนอยู่ใน เบิ้งแม่ โบกมือให้อีกต่างหากว่าอยู่ใต้โฮมบุญอ่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้เลิกแล้วนะคะ ครบสามชั่วโมงแล้วนะคะ ดูรถแห่ของเราก็กำลังเก็บของนะคะนักดนตรีเฮาเก็บของอยู่นะคะ ยังไม่ทันได้ดับเครื่องปั่นไฟอยู่ค่ะพี่น้อง เลิกแล้วค่ะ พอกันอีกวันที่สองที่สามนะคะรถแห่มีคิววันที่สองที่สามนะคะ บ่ได้วอร์มเสียงหลายมือค่ะ <laughs> เสียงแผ่วในจังหน่อย นี่ เราเสริมทับเป็นสิบนะคะด้านหลังตู้เบสสิบ นี่นะคะนักดนตรีเขากำลังเก็บของนะคะ พี่น้อง ฝากติดตามน้ำเด้อค่ะเด้อฝากเบิ่งทางช่อง YouTube นะคะ ทุกๆช่องเลยนะคะ ฝากรับชมอ่าฝากทุกการติดตามก็แล้วกันนะคะ ฝากไว้น้ำแน่ค่ะหนึ่งฤทัยสายรักนะคะ ฝากพี่น้องไว้ ฝากพวกนิรุตค่ะ ฝากทีมงานรถแห่เอกชัยมิวสิกธนพลซาวศรีสะเกษไว้ด้วยนะคะสลามือนี้ค่ะพี่น้องคงเอาไว้เพียงสมีนะคะ อ่า อีหยังคอยจะว่าหยัง <laughs> สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันค่ะพี่น้องพอกันในคลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายนะคะ